กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง BurnCam อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้จะเป็นการรีวิวกล้องของตัว A ยี่สิบสอง 5G นะครับเปรียบเทียบกับ A ห้าสิบสอง 5G ด้วยนะครับมันคือไม่ได้จะมาขิงกันหรอกเพราะว่าแน่นอนครับผมมันต่างรุ่นกันตัว A ห้าสิบสอง ต้องดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากรู้ว่าตัว A สองสิบสอง เนี่ยมันจะได้ระดับไหนหรือว่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณไหนของตัว A ห้าสิบสอง มีความห่างชั้นกันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าราคาเนี่ยห่างกันเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวเราไปดูสเปคของเขากันก่อนเลยดีกว่านะเริ่มจาก A สองสิบสอง นะครับผมตัวนี้ให้เลนส์หลักมาอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้าน เอฟ หนึ่งจุดแปด Ultra Wide ห้า ล้าน เอฟ สองจุดสอง เลนส์ depth สอง ล้าน เอฟ สองจุดสี่ อัดวิดีโอกล้องหลังได้ที่ สอง เค สามสิบ เฟรม กล้องหน้า แปด ล้าน เอฟ สองจุดศูนย์ อัดวิดีโอกล้องหน้าที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม A ห้าสิบสอง ให้กล้องเลนส์หลักมาอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้าน เอฟ หนึ่งจุดแปด Ultra Wide สิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดสอง Macro ห้า ล้าน เอฟ สองจุดสี่ Depth ห้า ล้าน เอฟ สองจุดสี่ อัดวิดีโอกล้องหลังได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดสอง อัดวิดีโอกล้องหน้าที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม นั่นเองโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกล้องหน้ากันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแน่นอน detail สู้ A ห้าสิบสอง ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่มันก็จะมีความฟุ้งๆวุ้นๆเละๆนวลๆอยู่เห็นปะซึ่งอันนี้แล้วแต่ความชอบก็ทำให้ดูนะว่ามันทำได้ดีในระดับไหนเมื่อเทียบกับ A ห้าสิบสอง ถ้าอยู่ในที่แสงห้างอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่ามันมีความขาวความสว่างมากกว่าตัว A ห้าสิบสอง อีกนะเรื่องของการตัดขอบเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ครับพอๆกันทั้งคู่แต่ว่าเรื่องของ detail แน่นอนตรงนี้ครับแพ้ตัว A ห้าสิบสอง อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมอืมไงกล้องหน้าแค่กี่ล้านเองเนาะรูปถัดไปนี่เป็นไงถ่าย night mode กล้องหน้าได้ด้วยนะครับผมถ่ายได้แต่ว่าของตัว A สองสอง จะฉายไฟหน้าจอมาด้วยนะซึ่งตรงนี้มันมันเลือกปิดไม่ได้ก็เลยต้องเอามาเทียบให้ดูว่าคือเขาบังคับใช้เนาะเพราะว่ากล้องหน้าเขาก็ไม่ได้แบบว่าดีมากเนาะเนี่ยขนาดเปิดแฟลชตัวหน้าจอแล้วก็ยังยังวุ้นๆเละๆอยู่เลยในขณะที่ตัว A ห้าสิบสอง เนี่ยไม่ได้เปิดตัวแสงหน้าจอครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี slow speed shutter อย่างเดียวเป็นไงครับรูปนี้ครับแน่นอนครับ A ห้าสิบสอง เนี่ยเขาดีซะเหลือเกินนะ A ยี่สิบสอง ก็เละครับวุ้น noise เพียบเลยนะตรงนี้ก็ตามราคาตามเกรดของราคาเนาะก็มาทำให้ดูครับว่ามันแตกต่างกับตัว A ห้าสิบสอง เนี่ยมากแค่ไหนกับราคาส่วนต่างพอมาเป็นกลางวันจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า Auto เอช ดี อาร์ แน่นอนไม่มีทางสู้ A ห้าสิบสอง ได้เนาะเพราะเขาไม่มี Auto เอช ดี อาร์ ในกล้องหน้ามาให้ซูมดู detail ดีกว่าอืมพอเริ่มถ่ายที่กลางวันมีแสงสว่างเยอะเนี่ยก็ถือว่าก็ใช้ได้ครับพอเห็นดีทง detail บ้างนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับว่าดีมากพอไปดู A ห้าสิบสอง ครับความคมชัดนี่มันแตกต่างกันซะเหลือเกินลองดูครับระดับนี้ราคานี้ห่างกันเกือบเท่าเนี่ยคุณรับได้ไหมเห็นได้ชัดเจนเลยครับ Auto เอช ดี อาร์ ของ A ห้าสิบสอง นี่คือทำมาได้ดีมากส่วน A สองสอง ไม่มีฟ้าหลังเอาแน่นอน detail ครับเป็นไง ถ่ายย้อนแสงแบบนี้ตันตัดคงตัดขอบ ตัดขอบดีนะเอาจริงๆ ตัดขอบใช้ได้ครับ ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดแต่ว่าแน่นอนละครับ เรื่องของการตัดขอบเนี่ย Samsung นะ มันก็ไม่ได้เก่งมากอะทั้งคู่เลยนะเนี่ยมีกินเข้ามาเหมือนกันเลย ไม่ได้แตกต่างกันเนี่ยกินเข้ามาพอๆกันครับแต่เรื่อง detail เนี่ย A ห้าสอง ชนะอยู่แล้วเนาะเรื่องการทำ เอช ดี อาร์ A ห้าสอง ก็ทำได้ดีกว่า ทีนี้ลองหันหน้าเข้าแดดจังๆเลย เอาแบบรับแสงเต็มๆ ดูดิ detail มันจะมาไหมมาครับผมมาแต่ไม่ได้เยอะมากก็ยังมีแบบไฟวุ้นๆบ้างแบบเนาะมันความละเอียดเท่าไหร่เอง แต่พอมาดูของ A ห้าสอง ครับ นี่เห็นไหม contrast จัดคมแล้วก็สีสันไม่เพี้ยนด้วยเห็นไหมตัดขอบพอๆกันครับ มี bokeh ทั้งคู่เหมือนกัน screen tone ก็แตกต่างกันด้วย งานวิดีโอกล้องหน้าครับผมอาจจะแค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม แต่ว่า A ห้าสอง อาจได้มากกว่านั้น แต่ผมถ่ายมาให้มันเป็นความละเอียดเท่ากันเนาะเพื่อเป็นความแฟร์ของตัวรุ่นเล็กด้วย จะได้ดูประสิทธิภาพว่าเออ Full เอช ดี เหมือนกันเนี่ยสู้ A ห้าสอง ได้ไหม สังเกตดูครับกันสั่นกล้องหน้าไม่มีของ A สองสอง เนี่ยผมว่ามุมมองความแคบใกล้ๆเคียงกัน แต่ว่าของ A ห้าสอง นี่คือนิ่งกว่ามาก สีสัน ดี อาร์ เก็บ detail detail อะไรที่ดีกว่า แม้ว่าจะเป็น Full เอช ดี เหมือนกันก็ตาม พอไปถ่ายที่แสงน้อยอย่างกลางคืนอย่างเงี้ย ถามว่าวุ้นไหมวุ้นทั้งคู่ แต่ noise เนี่ยของตัว A สองสอง เนี่ยจะเยอะกว่าตัว A ห้าสิบสอง A ห้าสิบสอง เนี่ย noise จะน้อยกว่า แต่ก็จะมีความวุ้นกว่า แต่ว่าหน้าคือนวลเนียนกว่าแน่นอนครับ ตรงนี้เห็นได้ชัดเจนเลยว่า A ห้าสิบสอง เก็บความสว่างได้ดีกว่านะครับ เรื่องของการเก็บเสียงเนี่ยให้ A ห้าสอง แน่นอน ดีกว่าเยอะพอสมควร A สองสอง เนี่ยตัดเสียงรอบข้างเยอะ แล้วก็แบบ ambience มันแปลกๆอ่ะเสียงมันแบนลงเยอะด้วยครับ
Okay. ทดสอบกล้องหน้า วิดีโอกล้องหน้าที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับผม ลองดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
อ่ะทีนี้เราลองมาดูกล้องหลังภาพนิ่งเลนส์หลักกันบ้างเนาะภาพนิ่งเลนส์หลักครับสังเกตได้เลยครับว่าของตัว A สองสอง จะมี contrast ที่ค่อนข้างน้อยกว่า แต่ว่าการเก็บ detail ของตัวเลนส์ สี่สิบแปด ล้านทำได้ดีเหมือนกัน เมื่อเทียบกับตัว หกสิบสี่ ล้านของตัว A ห้าสิบสอง เนี่ย A ห้าสิบสอง มันก็สีสันมันอิ่มอะเนาะ contrast มันจัดแล้วก็ความละเอียดมันค่อนข้างสูงกว่านั่นเอง รูปถัดไปเป็นไงเห็นไหมสีสันของตัว A ห้าสิบสอง กับ detail นี่ทำได้ดีมากนะครับ A สองสอง เนี่ยมันโฟกัสยากนะครับเพราะว่าระยะการเข้าใกล้เนี่ยบางครั้งมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างเออคือ auto focus ค่อนข้างช้าด้วย แต่เรื่องสีสันแน่นอนครับความอิ่มสดเนี่ย A ห้าสิบสอง เนี่ยดีกว่าเยอะอยู่ พอมาเป็นรูปวิวแบบนี้ครับเห็นไหมถ้าซูมเข้าไปดูเนี่ย A สองสอง คือวุ้นเละแน่นอนครับเห็นไหมพอมาเป็น A ห้าสอง โอ้คมชัดเลยนะครับคนละเรื่องเลยมีการอัด sharp เข้าไปเหมือน A สองสอง จะไม่ได้อัด sharp นะอ่าพอมาเป็นรูปนี้ครับผมว่าใกล้เคียงกันอืมไม่ค่อยได้ diff นะส่วนของตู้สีขาวก็ไม่ได้ติดอม white balance ที่ค่อนข้างแตกต่างกันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับผมรูปนี้ผมว่าถ้าโซนดูป้ายราคงราคาพวกนี้นะตัว A ห้าสิบสอง ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วโอ้โห ทีนี้พอมา close up ต้นแคนตัสดูบ้างนะครับผมเป็นยังไงครับถามว่าทำได้ดีไหม A สองสอง ทำได้ดีครับดีในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เข้าใกล้ได้เท่ามิติของ A ห้าสอง นี่มันสวยจริงๆแล้วก็แล้วก็ละลายได้มากกว่าด้วยเก็บ detail ของตัวต้นแคนตัสได้ดีกว่าและระยะเข้าใกล้เนี่ยในการ auto focus ก็ทำได้ดีกว่าด้วยนะครับเรื่องของการเก็บ ดี อาร์ ต่างๆนานาเก็บ detail ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ถามว่าดีกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ล่ะเพราะว่า A สองสอง นี่ก็ทำได้ดีเหมือนกันในในราคาเขาในฮาร์ดแวร์กล้องเขาที่เขาจะทำได้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับไม่เลวเพียงแต่ว่า A ห้าสอง คือมันโหดจริงไงดูดิเห็นไหมถามว่าสวยไหมสวยทั้งคู่เอางี้ดีกว่าเนี่ยเห็นไหมฮะรูปอย่างเงี้ยผมว่าใกล้เคียงกันนะเรื่องของ white balance เรื่องของสีสันต่างๆนานาเนี่ยเรื่องของสีสันตัวตึกท้องฟ้าท้องฟ้า white balance เนี่ยติดอมคนละทางเลยนะครับไม่เหมือนกันเลยเนาะปิ้งไก่ครับเห็นไหมสีสันของ A ห้าสอง ก็จะสดกว่าสดกว่า contrast ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับเหมือน เอ ไอ มันคำนวณเร็วกว่ามันติด Scene Optimize ได้ค่อนข้างเร็วกว่าการทำ Auto เอช ดี อาร์ กล้องหลังครับของ A ห้าสอง นี่ทำได้ดีมากเห็นไหมเก็บได้ค่อนข้างเยอะของ A สองสอง จะเก็บได้ระดับหนึ่งอ่ะทีนี้เราลองมาดูเลนส์ Ultra Wide กันบ้างดีกว่าเนาะต้องบอกแบบนี้นะว่า Ultra Wide ของตัว A ห้าสิบสอง เนี่ยเป็นมาตรฐานของเลนส์ Ultra Wide Samsung อยู่แล้วส่วน A สองสอง เนี่ย Ultra Wide เหมือน Ultra Wide ของพวกแบรนด์จีนอ่ะคือมันแคบมากสังเกตดูนะตรงรูปเนี้ยเห็นป่ะมุมมองก็แคบกว่ากันแล้วก็หัวคนที่อยู่ตรงเนี้ยตรงหมวกกันน็อกตรงมุมเนี่ยเห็นไหมมันบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างว่าพอ Ultra Wide มันไม่ได้กว้างมากมันแคบมันทำให้ส่วนมุมภาพไม่บิดเบี้ยวเมื่อเทียบกับ A ห้าสิบสอง เห็นไหมหัวคนจะเบี้ยวกว่ายังเห็นได้ชัดครับนี่คือ perspective ของเลนส์จริงๆที่ถ้ามันกว้างมันจะต้องมีเบี้ยวแน่นอนตรงบริเวณมุมภาพแต่ถ้าคุณไม่อยากให้มันเบี้ยวเลนส์มันจะต้องแคบลงมานิดหนึ่งตรงนี้มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียก็ขึ้นอยู่กับความชอบและกันสีสันผมว่าในเลนส์ Ultra Wide นะใกล้ๆเคียงกับเลนส์หลักเลยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยครับซอฟต์แวร์เห็นป่ะสีก็จะซีดกว่าเลนส์ Ultra Wide ของ A ห้าสิบสอง แคบกว่าด้วยครับ Auto เอช ดี อาร์ ก็เหมือนกันเลยนะคือสีสันอะทั้งเลนส์หลักและเลนส์ Ultra Wide ไม่ค่อย diff กันเท่าไหร่นะครับคล้ายๆกันเลยเอาจริงๆก็ถ่ายได้นะ A สองสอง เนี่ยพูดถึงว่าในราคานี้นะแล้วเป็นตัวที่แบบพ่วงโปรด้วยใช่ไหมน้อยมากเผลอๆแทบไม่มีเลยที่จะให้เลนส์ Ultra Wide มาแต่ตัวนี้ให้เลนส์ Ultra Wide มาถือว่าให้มาครบนะลองดูครับสีสัน Contrast โอ้โหรูปนี้ยิ่งชัดเจนเลยครับการทำ Auto เอช ดี อาร์ ของ A ห้าสิบสอง นี่มันโหดจริงๆทั้งสีเขียวสีชมพูสีฟ้าเนี่ยมันตัดกันดีจริงๆนะพอมาเป็น A สองสอง ในเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้กลับกลายเป็นเหมือนโหมดแบบเหมือน Scene Optimize ไม่ติดเหมือน เอช ดี อาร์ อะไรทุกอย่างไม่ทำงานเลยครับเห็นไหมมันมีระยะมันมีมุมมองที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะแต่ถามว่าทำได้ดีไหมผมว่าทำได้ดีแล้วนะครับผมใช้ได้แล้วนะถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสมากอะเนาะอ่ะดูภาพซูมกันบ้างดีกว่าซูมทั้งคู่ครับผมแน่นอนซูมได้ที่สิบเท่าความเละก็แน่นอนครับ A สองสอง เนี่ยเละกว่าอยู่แล้วเห็นไหมซูมสิบเหมือนกันครับแต่เละกว่าเพราะว่าความละเอียดพิกเซลน้อยกว่าส่วนของ A52 ครับก็จะเละน้อยกว่า เพราะว่าความละเอียดพิกเซลก็เยอะกว่า คือมันเป็นการซูมดิจิตอลไงอืมเพราะฉะนั้นไฟล์ที่มีความละเอียดพิกเซลสูงๆ ไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ก็จะได้เปรียบนะตรงนี้ โอเค ต่อไปเราไปดูเรื่องของการถ่ายภาพบุคคลกันบ้างดีกว่านะจ๊ะ รูปของเนเน่นะ อันนี้ถ่ายมาเนี่ยสังเกตได้เลยว่าละลายตัดขอบเนี่ยดีเหมือนกันทั้งคู่เพียงแต่ว่าของตัว A ห้าสิบสอง เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์โบกง bokeh ที่ผมว่ามันสวยกว่า แน่นอนมันต้องสวยกว่าอยู่แล้วในเรื่องของ rate ราคา เรื่องของการตัดขอบต่างๆนานาแต่ว่าเรื่องของความสว่างเนี่ย A สองสอง เนี่ยกับทำตัวแบบได้สว่างกว่านะ สังเกตดูครับ แล้วยิ่งใส่แมสอย่างนี้ด้วยยิ่งเห็นชัดเลยว่าเออตัว A สองสอง จะดันความสว่างขึ้น มันจะวัดแสงที่ตัวบุคคลมากกว่าฉากหลังนั่นเอง เป็นเหมือนกันแทบจะทุกรูปเลยครับ รูปอย่างเงี้ยถ้าถ่ายแล้วจบโพสต์ได้เลยผมเลือก A สองสอง นะครับเพราะว่ามันมีความสว่างที่มากกว่าเรื่องของการละลายหลังผมว่าใกล้เคียงกัน เพียงแต่ของตัว A ห้าสิบสอง ก็จะมี bokeh ไงแล้วก็ความคมชัดที่ตัวแบบ ผมว่าใกล้เคียงกันนะเอาจริงๆ A สองสอง สว่างกว่าด้วยนะครับเนี่ยเห็นป่ะรูปอย่างเงี้ยดูดิของตัว A ห้าสิบสอง เนี่ยมันตัดขอบตรงนี้ตรงโซฟาข้างหลังก็ยังชัดอยู่ แล้วก็ไปตัดขอบด้านหลังสุดเลยนะ ส่วนของ A สองสอง ก็จะตัดขอบข้างหลังไปหมดเลยเหมือนกันเห็นไหมแล้วก็ skin tone ของ A สองสอง จะติดเหลืองเขียวทั้งภาพ เหมือนใส่ฟิลเตอร์วินเทจอะไรยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมสีสันเนี่ยแล้วแต่ความชอบนะ มันคนละสไตล์เลยอ่ะรูปนี้ผมว่ามันเบลอนิดนึงนะตรงตัวแบบนะครับผมแต่ว่าของ A ห้าสิบสอง เนี่ยคมกริบเลยนะเห็นไหมส่วนเรื่องสีสันก็แน่นอนครับ A สองสอง จะติดทางอมเหลืองนิดนึง A ห้าสอง ติดทางอมฟ้าอืมแล้วก็มี bokeh เหมือนเดิมตัวนี้ก็จะมีแบบบางๆอ่ะเออนะค่อนข้างต่างจริงๆครับผมกล้อง Portrait เนี่ยถ่าย Portrait เลนส์หลังเนี่ยของ A ห้าสิบสอง มันขาวสวยอ่ะมันขาวไปหมดเลยนะแต่ว่า A สองสอง มันติดอมเหลืองไปหมดเลยนะเลือกเอาครับเลือกเอาตามความชอบดีกว่านี่ถ่ายที่แสงน้อยครับ Portrait ตัดขอบได้ดีทั้งคู่เลยครับไม่ค่อยได้แตกต่างกันเลย detail เนี่ยแน่นอนครับในที่แสงน้อยแบบนี้การ detect ใบหน้าและตัดขอบละลายหลังเนี่ยของ A ห้าสอง ต้องดีกว่าอยู่แล้ว แต่ถามว่า A ยี่สิบสอง เนี่ยแย่ไหมลองดูก็ก็ต้องยอมรับว่าเละพอเป็น A ห้าสิบสอง ก็จะคมกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับโอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของงานวิดีโอกล้องหลังกันบ้างครับผมตัว A ยี่สิบสอง เนี่ยเขาสามารถอัดวิดีโอกล้องหนังสูงสุดได้ที่ สอง เค สามสิบ เฟรม ผมก็เลยนำมาเปรียบเทียบกับตัว โฟร์ เค สามสิบ เฟรมของตัว A ห้าสิบสอง ว่ามันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน จากที่ได้ลองดูนะ ถ้าถ่ายในที่แสงน้อยตัว A ยี่สิบสอง จะมีภาพซ้อนย้วยที่มากกว่า เขามี อี เอส ให้แต่ว่าตัว A ห้าสิบสอง เนี่ยในความละเอียด โฟร์ เค เนี่ยเขาจะไม่มี อี ไอ เอส ทำงานตรงนี้ก็แน่นอนครับก็จะสั่นกว่า ส่วนกลางวันเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยนะว่า สอง เค ของตัว A สองสอง เนี่ยนิ่งกว่า ก็เพราะว่ามี อี ไอ เอส ไงแล้วก็มีการอัด sharp เนี่ยเข้าไปค่อนข้างเยอะกว่า โฟร์ เค ใน A ห้าสิบสอง อีก แล้วก็เรื่องของอาการย้วยเนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีนะ มีก็มีน้อย เรื่องของการ auto focus แน่นอนครับตรงนี้ A ห้าสิบสอง กินขาดและก็เร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัด ส่วนของ A ยี่สิบสอง เนี่ยผมว่าช้านะ กว่าจะเข้ากว่าจะอะไรคือมันเจอกะถ้าเทียบกับ A ห้าสิบสอง คือโอ้โหรวดเร็วทันใจดีจริงๆ เรื่องของการถ่ายฟุตดอกมงดอกไม้เนี่ยผมว่าใช้ได้ทั้งคู่เลยผมเพียงแต่ว่าสีสันของตัว A ยี่สิบสอง จะติดทางอมเหลืองมากกว่า ส่วน A ห้าสิบสอง ติดทางอมฟ้า ทีนี้ในความละเอียดรองลงมา นั่นก็คือ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม มีเปิดกันสั่น อี เอส ทั้งคู่ แต่ของ A ยี่สิบสอง จะมีภาพซ้อนกว่า A ห้าสิบสอง อยู่พอสมควร A ห้าสิบสอง มีไหมมีนะครับ แต่น้อยกว่า A ยี่สิบสอง เยอะ และยังนิ่งกว่า A ยี่สิบสอง ด้วย ทั้งที่ภาพย้วยน้อยกว่า แต่ถ้าเป็นกลางวันก็เห็นได้ชัดเจนเลยครับว่า A ห้าสิบสอง ก็ยังนิ่งกว่าตัว A ยี่สิบสอง อยู่ A ยี่สิบสอง มีการสั่น อี เอส ก็จริง แต่ทำไมรู้สึกว่ามันสั่นกว่าตัว A ห้าสิบสอง เป็นความแตกต่างของ rate ราคาที่ต่างกันเกือบเท่าตัว คุณลองดูนะว่าคุณรับได้มากน้อยแค่ไหน ทีนี้พอเป็นเลนส์ ultra wide ครับผมทั้งคู่นะ จริงๆ A ห้าสิบสอง สามารถอัดได้ที่ โฟร์ เค แหละ แต่ว่าเราก็อัดความละเอียดเท่ากับตัว A ยี่สิบสอง เพราะว่าเราอิงตัว A ยี่สิบสอง เป็นหลัก Ultra Wide อัดได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม ลองอัดในที่แสงน้อยก่อนเลยนะ โอ้โห บอกเลยว่า A สองสอง นี่ noise เยอะมาก คือมองอะไรแทบไม่รู้เรื่องเลยอะนะ มัน noise เยอะจริงๆ เทียบกับ A ห้าสิบสอง A ห้าสิบสอง คือยังดีกว่าเยอะ แล้วก็ค่อนข้างสว่างกว่าด้วย นิ่งกว่าอย่างเห็นได้ชัด มุมมองก็กว้างกว่านะครับผม ในขณะที่ A สองสอง นี่โห noise กระจายเลย พอมาเป็นตอนกลางวันก็ดีขึ้นมานะครับผม แต่ว่าเรื่องของ detail เรื่องของการเก็บ ดี อาร์ ต่างๆนานา มันเอาแล้วมันฟุ้งแปลกๆ คือตรงนี้แน่นอนละมันสู้ A ห้าสิบสอง ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ A ห้าสิบสอง มันโอ้มันเทพอยู่แล้วเนาะในราคานี้นะครับ A สองสอง ก็ถือว่าทำมาได้ดีแล้ว อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว A ยี่สิบสอง ห้า จี นะครับ เทียบกับตัว A ห้าสิบสอง ห้า จี เหมือนกันก็ลองมาทำให้ดูแล้วนะครับว่าใน rate ราคานี้ต่างกับตัวนี้เกือบเท่าตัว แถมผูก Pro Operator เหลืออยู่ประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเอง ให้เลนส์มาครบนะ มีเลนส์หลักมี ultra wide มาให้บางแบรนด์ไม่มีมาให้ด้วยซ้ำและยังอัดวิดีโอได้ถึง สอง เค อีก ถามว่าใช้งานได้จริงไหมก็อาจจะไม่ได้ใช้งานได้ดีหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าโหในราคานี้ครับ ได้ชื่อชั้นแบรนด์ Samsung พ่วง Pro Operator ได้ ห้า จี แล้วใช้แบบชิลๆอ่ะเหลือเครื่องละพันกว่าบาทนี่ถือว่าคุ้มมาก ลองดูคลิปนี้แล้วนำไปประกอบการตัดสินใจแล้วกันว่าคุณรับได้กับกล้องแบบนี้ไหมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆไปเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีจ้า